ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว ST Gamer กลับมาในเกม Super Climax Hero วิสานะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรกันดี เลือกกัน วันนี้เป็นคาบุโตะแล้ววันนี้ คาบุโตะ โอเค คาบุโตะนะครับ ผมว่ามันเสียงดังไปหน่อย ขอลดเสียงแป๊บนึงนะครับ โอเค นะครับ ฮัลโหล โอเคนะครับ มา สู้ตัวนี้เลย จะดีอ่ะ เอาเลย ติ้ง มา ได้หมด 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 แหลกนิดหน่อย ไม่เป็นไร โอเค ลาวัน ไฟ ยอเจียวะ อีเลยเดี๋ยวคลิก วะวะ อีเลยเดี๋ยวคลิก อีแทงแม่ง เชียวเชื่อเชื่อ มาตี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  เยี่ยเยี่ยเยี่ย เยี่ย อี ไรเดอร์คิก มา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  ใจเวลาใช้ ความตาของฉันซะแล้ว แปลงร่าง เยี่ยอีอี ธรรมไตที่ฉันต้องการ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ยา อี แดงลักนี่ ดาบตาไกลกูเป็นไงล่ะ ได้โยได้โย โอเค มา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  อี อุ้ย เออ โอ้รถถีบปิวเลย อุ้ยไม่โดน อี นี่เป็นไงล่ะ โอเค อีอือเฮีย อี สี่ อี เหี้ยจ่อจ่อ อีอีอีเอาสิ นี่คือท่าไม้ตายของฉัน อีเอื้อเอื้อ นี่ท่าไม้ตายของฉัน ยะ นี่ come up จิว มา เย็น ชิ Hyper Rider Kick ยา Rider Kick โอเค ชนะได้แล้ว ชนะอย่างง่ายดาย นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเค